สวัสดีครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแจ้งเตือน Facebook คลิปนี้มีคำตอบนะครับ แบบนี้ครับ คุณลุงคุณป้า หรือใครที่ยังไม่คล่องเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะครับ ผมจะช่วยการแจ้งเตือนเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าบางครั้งเราพักผ่อนนะครับ แล้วมันมีติ้งนองอะไรต่างๆขึ้นมา บางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะไปปิดการแจ้งเตือนยังไง แก้ไขปัญหาส่วนมากก็ไปลดเสียงโทรศัพท์นะครับ การติดต่อเรื่องสำคัญมันก็จะมีผลนะครับทำให้พลาดการติดต่อ เพราะว่าเสียงโทรศัพท์เบาเกินไปนะครับ หลายคนไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงสำหรับคุณลุงคุณป้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ มีคำตอบมาฝากแน่นอนง่ายๆนะครับ ตั้งค่าเครื่องนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับพวก Facebook หรือว่า Messenger ต่างๆ การตั้งค่ามันซับซ้อนมากนะครับ ปกติแล้วพวกเราก็ไม่ได้ติดต่อกันผ่านทาง Facebook Messenger สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็ติดต่อกันผ่าน ไลน์ เรื่องสัพเพเหระเรื่องหลักๆนะครับ ถ้าจะติดต่อผ่าน Facebook ก็คือคนในโซเชียลนะครับ ทักทายกัน แต่ถ้าเรื่องครอบครัวหรือเรื่องงานต่างๆ พวกเราติดต่อกันผ่าน ไลน์ ส่วนมาก ไปที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ จากนั้นให้คุณเลื่อนลงไปคำว่าแอปพลิเคชันนะครับ Android เกือบทุกเวอร์ชันจะอยู่ในหน้าแรกของการตั้งค่านะครับ หาคำว่าแอปพลิเคชันหรือว่าการจัดการแอปพลิเคชันให้เจอนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วหน้าตามันจะโชว์แอปขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ ทีนี้คุณเลือกนะครับ ไม่ว่าจะติดตั้งแล้วหรือทั้งหมด หาให้มันมันให้เจอนะครับ ส่วนมากแล้วก็คือกำลังใช้งาน มันก็จะโชว์ขึ้นมาแอป Facebook แน่นอนนะครับ มันโชว์ขึ้นมา ถ้าหาไม่เจอหน้านี้ก็ติดตั้งแล้วนะ สลับไปสลับมาเลื่อนดูแล้วกันนะครับกำลังใช้งานนะครับ กดเข้าไปที่ Messenger ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครไม่ค่อยติดต่ออะไรกับญาติหรือว่าที่ทำงานผ่าน Messenger ก็ไปปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนแปลกหน้านะครับ เพื่อนใน Facebook เขาทักเข้ามาใน Messenger แล้วมันน่ารำคาญนะครับ ไม่รู้บางครั้งก็ส่งรูปโป๊ส่งอะไรที่มันไร้สาระเข้ามาใน Messenger นะครับ คุณจะเห็นคำว่าจัดการแจ้งเตือนนะครับ หรือไม่ก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าเวอร์ชันนี่คือ Android เวอร์ชันเก่านิดนึงนะครับ มันก็จะโชว์คำว่าการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ คุณติ๊กเข้าไป มันเป็นสีเขียวแบบนี้มันเปิดอยู่นะ คุณผู้ชมติ๊กให้มันเป็นสีเทาแบบนี้ นี่คือการปิด การแจ้งเตือนทุกอย่างเลยนะครับ มันจะไม่เด้งโชว์ขึ้นมาหน้าจอครับ ปิดทุกอย่างเลยครับ แบบนี้สำหรับแอป Messenger นะครับสำหรับ Facebook ก็เช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปที่ Facebook แอปแบบนี้นะครับ การจัดการการแจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ปิดนะครับ ให้เป็นสีเทาแบบนี้นะ ถ้ามันเปิดอยู่แบบนี้ คุณก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะไม่โชว์ไม่เด้ง ใครกดไลค์ใครจะทำอะไรมันก็จะไม่เด้งขึ้นหน้าจอ นี่คือทางลัดนะครับสำหรับคุณลุงคุณป้าหรือว่าใครที่ไม่เก่งเรื่องออนไลน์ ตั้งค่าไม่รู้จะไปกดตรงไหนของ Facebook นะ คุณก็เข้ามาปิดตรงนี้ รับประกันได้เลยนะครับ คุณผู้ชมจะไม่ได้รับแจ้งเตือนจาก Facebook ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ก็เพิ่มช่วงเวลาพักผ่อนของคุณอย่างเต็มที่นะครับ จากนั้นถ้าคุณต้องการไปเช็คการแจ้งเตือนนะครับ เข้าไปในแอป ครับ กดดูแจ้งเตือน ใครทักทาย ใครส่งคำขอเป็นเพื่อนอะไรต่างๆ มันก็จะไม่นะครับ ไม่แจ้งติ้งหน่องขึ้นมาให้น่ารำคาญนะครับ จริงๆแล้วพวกเราทำธุรกิจเนี่ยก็ทำผ่านไอ้เนี่ยนะครับ Facebook Fanpage เป็นหลัก นะครับ หรือว่า ถ้าขายของใน Marketplace นะครับ ลูกค้าทักเข้ามา เขาจะทักเข้าสู่แอป Messenger ครับ ก็เข้ามาเปิดดูส่วนมาก คือมันไม่ด่วนอยู่แล้วนะ ไม่มีใครตั้งหน้าตั้งตารอ ทักแชทลูกค้านะครับ ครับ หรือว่าใครที่ ค้าขายเนี่ยนะครับ ค้าขายก็เปิดแอป Messenger ไว้ ได้นะครับ แต่ว่าก็ ดูว่านะครับ ควบคุมได้นะครับ คุณผู้ชมสำหรับ Messenger เนี่ย ครับ ขั้นแรกครับ ถ้าคุณต้องการ ควบคุมการแจ้งเตือนต่างๆของแอป Messenger นะครับ คุณก็ต้องเข้ามานะ ตั้งค่าในแอป Messenger นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้คลิกรูปโปรไฟล์ของคุณนะครับ คลิกรูปโปรไฟล์ จากนั้นเลื่อนลงไป เจอคำว่าการแจ้งเตือนและเสียงนะครับ นี่ไงครับ ควบคุมได้เลยนะครับ คุณต้องการ ให้มันมีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ การแจ้งเตือน story เออ เนี่ย ถ้า ขายของใน Marketplace ไม่ต้องไม่ไม่สนใจเรื่อง story ต่างๆ ก็ปิด นะครับ เพราะว่า Messenger เนี่ยมันเชื่อมโยงกับ Facebook Profile และบัญชีการค้า นะครับ สำหรับ Marketplace และ ทักแชทส่วนตัวเฟซส่วนตัวนะครับ ในส่วนตัวจัดการเพจมันเชื่อมโยงกับ Facebook Fanpage ให้แยกออกมานะครับ ไม่ควรที่จะใช้ Messenger เนี่ยติดต่อเพจ เดี๋ยวมันจะมั่วนะครับ เพราะว่ามีแอปสำหรับการจัดการเพจ คือตัวจัดการเพจอยู่แล้วนะ ควรจะใช้ให้มันตรงวัตถุประสงค์ คือมัน มีหลายแอปมากนะครับคุณผู้ชม ทั้งแอปตัวจัดการโฆษณานะครับ พยายามแยกออกมาในใน Facebook เนี่ยโซเชียล Facebook เนี่ยมันมันมันต้องการแยกนะครับ เพื่อความสะดวกของคุณนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งหาว่าเออแจ้งเตือนติ้งนองแบบนี้คืออะไรนะครับ ต้องไปรอลุ้นว่ามันมันคือการทักเข้ามาใน อินบ็อกเพจหรือเปล่านะครับ หรือว่าทักส่วนตัว การแยกแอปออกมาแบบนี้มันจะเป็นผลดีมากเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับ คือกำหนดเสียงแจ้งเตือนได้นะ แต่ผมไม่ค่อยไปลงลึกขนาดนั้นนะ แต่การแจ้งเตือนมันจะมีเสียงที่แปลกๆนะครับสำหรับพวกแอปโฆษณาหรือว่า แอปตัวจัดการเพจถ้ามีคนทักเข้ามา มันจะเสียงไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยไปตั้งค่าสักเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่ครับ สำหรับใครที่ ทำงานใน Marketplace นะครับ ก็ ตรงนี้ครับ เปิดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะครับ โอเค ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ใช้งานแอป Messenger กับ Marketplace เชื่อมโยงกันนะครับ ต่อไปครับในส่วน Facebook นะครับ จัดการถ้าต้องการเปิดแจ้งเตือน Facebook แต่ไม่ต้องการรับแจ้งเตือนที่ไม่ไม่สำคัญครับที่ไม่จำเป็นนะนะก็กดเมนูแล้วคุณเลื่อนลงไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะครับ กดการตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับนะแล้วเลื่อนลงไปเจอคำว่าการแจ้งเตือนนี่ครับในหัวข้อการแจ้งเตือนนะครับ หัวข้อหลัก แล้วกดเข้าไปในหัวข้อย่อยคือการตั้งค่าการแจ้งเตือน ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องแท็กนะครับ คุณสามารถปิดนะกดเข้าไปดูดินะครับ รับการแจ้งเตือนจากการแท็กเนี่ยนะครับ คุณสามารถปิดนะครับ ปิดได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปัญหาการแจ้งเตือนแบบไร้สาระ <laughs> นะครับ ก็จะทำให้คุณไม่ต้องมารับแจ้งเตือนอะไรพวกนี้เกี่ยวกับการแท็กนะครับ ต่อไปกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ คุณสามารถปิดได้นะครับเนี่ยปิดปิดได้เลยครับ ถ้าคุณไม่ต้องการกิจกรรมต่างๆนะครับ ปกติพวกเราก็ไม่ทำกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วใน Facebook นะคำขอเป็นเพื่อนเหล่านี้นะครับ ถ้าใครจะแอดเข้ามาหรือว่าแลกเฟซกับใครเนี่ย พวกเราก็ต้องนัดกันอยู่แล้วถูกไหมครับ คนรู้จักกันโทรคุย เออ เดี๋ยวจะแอดเพื่อนไปนะแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะปิดตรงคำขอตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากคนที่แอดมาคือแอดมามั่วไงครับ เออ เดี๋ยวมันมีแจ้งเตือนติ้งนองอะไรต่างๆ คุณสามารถปิดแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยเพียบเลยนะครับ หรือพวกวันเกิดนะครับจำพวกกลุ่มเหล่านี้นะครับเนี่ยครับ ปิดให้เรียบเลยนะครับ โอเคครับ ปิดได้เลย งานกิจกรรมต่างๆ ปิดให้เรียบเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการเหล่านี้นะครับ ก็จะช่วยให้คุณได้รับแจ้งเตือนที่คุณต้องการ เออ ต้องเรียกแบบนี้ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าคุณต้องการเปิดแจ้งเตือนอะไรปิดอะไรนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น Marketplace เนี่ย คุณต้องการเปิดไว้ก็เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันนะครับ ปล่อยมันแบบนี้มันก็จะเปิดนะสำหรับการแจ้งเตือนอื่นๆนะครับ ก็ลองเข้าไปการแจ้งเตือนอื่นๆบน Facebook ที่มันไม่ค่อยจำเป็น คุณปิดได้เลยนะครับ อย่างเช่นนี่ไงครับ เชิญคุณให้เล่นเกมต่างๆ ปิดได้เลยนะครับคุณผู้ชม เออ นะครับ ปิดตรงนี้นะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ การปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ใน Facebook มันตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ ในส่วน Messenger มันก็มีการตั้งค่าไม่กี่อย่างนะครับ ก็ขอจบวิธีการปิดการแจ้งเตือน Facebook ไว้เพียงเท่านี้ แต่ว่าบางคนเนี่ยคุณลุงคุณป้าอาจจะไม่ค่อยชำนาญเข้ามาใน Facebook การตั้งค่า สองสาม รอบแบบนี้แล้วกว่าจะกดเข้าไปอาจจะมึนๆงงๆนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยติดต่อกันทาง Facebook อยู่แล้ว คุณลุงคุณป้าก็เข้าไปปิดในไอ้เจ้าตัวแอปตั้งค่าของ Android ของคุณนะครับ ไปที่ตั้งค่าไปที่แอปพลิเคชัน แล้วเจอการตั้งค่าแจ้งเตือนก็ไปปิดตรงนั้นก็คือจบข่าวเลย อยากรู้ว่าใครทักทายอะไรก็กดเข้าไปดูในการแจ้งเตือนของ Facebook ทีเดียวจบเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ไม่ต้องมีการส่งเสียงรบกวนการพักผ่อนครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ไปถึงคนที่มีปัญหาการแจ้งเตือนนะครับ ช่วยๆกัน ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ